สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เสรีพิศุทธ์ชวนติดโบสีขาวกระจกรถยนต์ ไม่เอาเรือดำน้ำ เย้ยประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย ไม่กล้าค้าน เพราะกลัวเสียเก้าอี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย โพสต์ชวนคนไทยร่วมผูกโบสีขาวที่กระจกรถยนต์ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการต่อต้านการจัดซื้อเรือดำน้ำ ชี้ สองพรรคร่วมรัฐบาลอาจเกรงใจไม่กล้าค้าน เพราะห่วงเสียเก้าอี้ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย โพสต์ข้อความผ่านเพจ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส ระบุว่าขอเชิญชวนประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับการซื้อเรือดำน้ำ ให้ออกมาต่อต้านจมเรือดำน้ำ ด้วยการนำโบสีขาวมาผูกติดที่กระจกข้างรถยนต์ เพื่อเป็นการแสดงจุดยืนว่าประชาชนไม่เอาเรือดำน้ำ ดูว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะว่าอย่างไร ขอให้ทุกคนร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อต่อต้านการซื้อเรือดำน้ำในครั้งนี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ระบุว่าการซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือที่ถูกต่อต้านจากพี่น้องประชาชนว่าไม่เหมาะกับสถานการณ์ ประชาชนมีความเดือดร้อน รัฐเก็บภาษีไม่ได้จนต้องไปกู้เงิน แต่กลับไม่คำนึงถึงหัวอกประชาชน เพราะทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังสนับสนุนเรือดำน้ำ ถือว่าใช้ไม่ได้ ทั้งสองท่านควรต้องนิ่งเฉยและวางตัวเป็นกลางไม่ใช่ออกมาสัมภาษณ์ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวอีกว่า ถือว่าพลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำที่ใช้ไม่ได้ เพราะต้องทำตามใจตัวเองและกองทัพ เพื่อให้สนับสนุนรัฐบาลให้อยู่รอดปลอดภัย ซึ่งหากเทียบกับจัดซื้อเรือดำน้ำของประเทศสิงคโปร์มีแล้วสี่ลำ และจะซื้ออีกสี่ลำ แต่ทำไมคนสิงคโปร์ไม่ต่อต้าน เพราะรัฐบาลเก็บภาษีและมีเงินคงคลัง มีรายได้ แต่เป็นคนละแบบกับไทยที่ไม่มีเงินเหลือจนต้องไปกู้เงิน จะไปเลียนแบบเขาไม่ได้ พรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์อาจจะเกรงใจเพราะต้องอยู่ในพรรคร่วม ถ้าสองพรรคจมเรือดำน้ำอาจจะมีปัญหา เพราะฝ่ายรัฐบาลมากกว่า และมีสัดส่วนของรัฐมนตรีมากกว่า ถ้าโหวตกันต้องซื้อให้ได้ เพราะว่ามีมือมากกว่า วันนี้จึงถือโอกาสเชิญคนไทยทั้งประเทศที่ไม่เห็นด้วยให้ออกมาต่อต้านและจมเรือดำน้ำ โดยการผูกโบขาวกระจกข้างรถยนต์ให้ปลิวเต็มที่เพื่อแสดงจุดยืนว่าไม่เอาเรือดำน้ำ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทย พี บี เอส อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ